ซีรี่ส์อีสานนิทานก้อมตอนเก็บเล็กผสมน้อย สนับสนุนโดย พอชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ 32 ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่น ลดอาการเสียวฟัน ชีวิตมีไว้ให้สดชื่น พีไว้ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะ ผมไม่มีวันตาย
โอ้
เฮ้ย
ยาวไปยาวไปเพื่อนเอาเปิดจอกปิกเลย
ตัวอย่างเดียว
โอ้ยโดนได้เกือบจังสิ มันก็แซ่บอยู่นี่นะเพื่อนนะ
โอ้ยบ่แม่นมื้อวานเนี่ยเขายังเห็นโตกินกับบักป๋องอยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย ไหวป่ะนี่ สิเมื่อใดก็สร้างท้อแต่ว่าเมื่อนี้นั่นจวดอย่างเดียวอ้าว
ตัวอย่างเดียว
เบิดแก้วเพื่อน ตัวใครจะเชื่อ
เชื่อว่าแม่บุญเหลือ
ว่าแม่เบื่อ อายุมาแล้ว30อย่างแก้ว แก้วซะจนหน้าจีบถ้าประปะพามอย่างใจอย่างจึงจึงจางดังเอกเกาจังเกาดังอบวย
จึงอ่านเรื่องไอ้ก็สั่ง
เอา
สุดสุดสุด
เหลือ ปองบักเด่นเห็นยังกัน
ก็กินเหล้าตามภาษาวัยรุ่นนี่ล่ะต้องเห็นเป็นอหย่างล่ะ
หรือว่าพ่อผู้ใหญ่เห็นว่าผมซักผ้าอยู่จ้า
กินเบิดเท่าใดแล้วคือเมาจังซี่กูว่าสิชวนไปเฮ็ดงานอยู่
เหตุงาน นี่อย่างจ้าพ่อผู้ใหญ่
งานในหมู่บ้านเฮานี่ละเขาจัดงานเขาขาดคนงานอยู่ไปบ่
โอ้ยเหตุงานมันสิมวนซ้ำกินเหล้าได้จังได้พ่อผู้ใหญ่
คันไปสิได้จักบาท
100 200นี่ละไปบ่
100 200โอ้ยภาษากันสำนันหนึ่งพวกข่อยว่าไปดอกกินเหล้ามวนกว่านะเพี้ยน
โอ้บ่ไปดอก
หาสู่เอ้ยเห็นสำนี่สูบ่เอาก็สแตกเหล่ากันไปโลดแล้วจะมาหาขอข้าวขอน้ำขอเงินคนอื่นกินเด้อไปละโว้ย
โอ้ ง่อย กินซ้ำนี่มันสิเบิดอีหยังเงินมีเป็นสอบพุ่นน่ะ
<laughs> เงินไม่เป็นโอ่งเป็นไหผู้ดา <laughs> อ้าวจวดเพื่อนจวด เบิดเป็ก
ไหวบ่เนี่ยมึงไหวบ่เนี่ยมึงไหวบ่เนี่ย
ตัวใครจะเสีย
จะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
ว่าแม่บนเรือ
โอ้ยหอมอย่างน้อ โอ้ยหอมไปหอดพูนพูน
ก็เฮ็ดกับข้าวทาไอ้จ้อยนั่นล่ะก็ต้องผัดให้หอมไป3บ้าน8บ้านพุ่นละตัว
โอ้ย นั่นนี่ไอ้จอยมาแล้ว
อ้าวเห็นอย่างนอสาวๆป๊าด อุ้ยคือหอมคักแท้โอ้ยหิวเขาแล้วมาเอากินเอา
หยุด
เอา
ล้างมือกันไป นี่ สีสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อน
เอามาสนะ โอ้ย
และนี่ ทิชชู่ตาวิวิแบบเปียก เสร็จก่อน
มาของไอ้น้ำแผ่นหนึ่งเออ
เสร็จแล้วอันเนี้ย แบบแห้ง
เอา
เสร็จอีกเทียนึง
เอามาสนะ บ่บอกกันเนาะ
หอมเลยนี่ นุ่มพอง
อีหลี ว่างแต่เอามาจะใส่นี่ทิชชู่วิวีนี่
เขาก็มีขายทั่วไปละไอ้20 บาทนึงได้บักหลายได้ไอ้และที่สำคัญเด้อนุ่มๆบ่บาดผิวพร้อม
โอ้ย ระหว่างทิชชู่กับหนาเมียอันไหนหนุ่มก็กันเนาะ
โอ้ย กินนี่มันนี่เข่านี่
เออกินก็กิน เฮ้ยเนาะ แต่แซ่บข้างนอก
โอ้ยลมแต่มันแห้งเนาะ
แต่ละคนก็เป็นสภาพเป็นสิ่งกันเลยนะ
คือพวกไอ้สามคนนี่หิวเขาขอกินเขาน้ำได้วะ
มากินเดี๋ยวแม่สิเอาจานกับซอนมาให้
ข
อบหยังบ่ต้องมาขอบเศร้าเลย พวกสูนี่พากันไปกินเหล้าเมายาว่าหาเหตุการณ์เหตุงานพอผู้ใหญ่มาบอกมันแล้วเด้อ ทุกหูบ่ว่าเขานี่กว่าสิได้กินเนี่ยหมู่เฮาสามคนต้องไปซอยการซอยงานเพิ่นถึงสิได้กินเขา
เอา ก็ตอนนั้นมันเมาไม่สูมันมวนขั้นโตอยู่น้ำนั่นพวกเขาก็ไปกินดอกเรานานา
โอ้ยเหลียไอ้เหลียปากดีคักโนโตนี่เฮาสิบอกตัวเด้อ ฉันมีงานเฮ็ดนะสิงานน้อยงานใหญ่ได้เงินน้อยได้เงินหลายเฮาก็ต้องเฮ็ดก่อนเก็บเล็กผสมน้อยไปเข้าใจบ่
แมนไอ้จอยเราว่าถือแล้วคันแม่นหมู่อ้ายเนี่ยคุณจักเก็บเงินกันเด้อจากเงินบาทเป็นเงิน10เงิน10เป็นเงินร้อยเงินร้อยเป็นเงินพันเงินพันเป็นเงินหมื่น
ว้าวอีกก็ถืออีกคันแม่นอ้าย แล้วก็เองนั่นปักป๋องรู้จักเฮ็ดงานหาเงินบ่ตังว่องกินแล้วมาขอเขากินผู้อื่นจังซี่น่ะ อย่าว่าแต่ลอยนึงเลย10 บาทก็บ่มีเข้าใจบ่
ตากงาม10 บาทยังไม่อยากให้อยู่
เข้าใจแล้วจ้าแต่ว่าพวกไอ้สามคนขอกินของน้ำเด้อหิวหิว
มามามากินเดี๋ยวแม่สิไปเอาจานมาให้เด้อ
เอาเดี๋ยวจานแม่เขาเดี๋ยวสิเคาะถามาพี่มานั่งพี่มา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 
เฮ้ยคนเดียวมันเป็นหมู
โอ้ยคนเป็นกระต่ายเอาวางวางกระต่ายวันนี้เทื่อนี่เทื่อเดียวเดี๋ยวสูสามคนน่ะนะ เข้าใจบ่ อันนี้สิใส่ถ้วยใส่กันละมั่งกินกันนี่
เฮ้ยก็ใส่ถ้วยแล้วเนาะ
เนื้อของพระถังซัมจั๋งใครได้กินก็จะเป็นอมตะ
อุ้ยหยุดนะ เจ้าปีศาจอย่าเลอะเทอะ
หงอคง
พลังชีวิตของจริงอยู่ที่นี่โคชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติรสผลไม้32ชนิดได้รับมาตรฐานและรับรองจากอย.โดยกระทรวงสาธารณสุขรสชาติหอมหวานดื่มง่าย
กระชุ่มกระช
แซ่บหลาย
ของซัมจั๋งเยอะเลยนะ
โคชงคงกระพันโคชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8911 ย้ำ 02-157-8911 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง